สวัสดีครับนี่คือรายการให้ลูกแก้วครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ตีแบตขั้นเทพนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับให้แขกรับเชิญนะครับ คุณกากคอนนะครับเขาจะมาเป็นคู่เล่นเกมกับเรานะครับ
สวัสดีครับ
ว่าไงคุณกากครับ เล่นกันเลยดีกว่าครับ เออคุณมาครับแบบนี้นะครับคุณมาครับสิ
ครับครับ
เจ็ดลูกชนะนะครับเจ็ดลูกถึงชนะ เริ่มได้
เพิ่งครับอย่าเพิ่งขอขอเวลาผมยังไม่ได้
ไม่สนใจแล้วครับ
ครับ
เฮ้ย เอะ
ได้หนึ่งคะแนนแล้วครับ
ไอ้กาก
ยังไงครับ
ฉันอ่อนให้ฉันอ่อนให้นี่ดูดูดูขั้นเทพไออ่อนไออ่อนนี่นี่
อ่ะ ไอ้จะ เอ้ย
เป็นไงโอ้จ้าเป็นไง
ไอ้เกียน
เป็นไงเป็นไงชนะแน่
คุณอยากเกียนสิครับ
คุณกากเองมากกว่านะครับ
คุณเกียนนะครับ
งาดูท่าท่าท่าตบขั้นรุนแรงของผมอ่ะ โอ้อ่าเป็นไง
เกียนครับเข้าใจฮะเกียน
ท่า ไม่ใช่ท่าเกย์ครับมันท่าตบขั้นรุนแรง ไม่มันเมื่อกี้อ่อนให้ครับเมื่อกี้นะย่า
เรียบ
เอ้ยเอากดผิดกดผิด
สี่เท่ากันครับ
ไอ้
เอ๋
เอ้ย
เอ๋
ไอ้ไงไอ้กากเอ้ยคุณอย่ากากเย็นทุเรียนเงาะสิครับ อย่ากากนะครับ ผมไม่ชอบเข้าใจป่ะอ้าว
เอ๋ ได้แล้วครับ น้ำหนึ่งคะแนนแล้วเฮ้ย
ไอ้
ได้ครับหกคะแนนครับเหลือคะแนนเนี่ยผมก็ชนะแล้วครับ
อ๋อไอ้
คุณอยากเกียน
นี่
คุณอยาก
คุณกากสิ้นดีอ่ะ
เอ๋ คุณเหนือ
เฮ้ย
คุณเป็นแชมป์จักรยานเข้าใจไว้ด้วย
เอ้ยแก เริ่มใหม่ก็ได้ครับผมอ่อนให้เมื่อกี้ผมอ่อนให้ผมอ่อนให้
แล้วครับ แล้วครับ
ใช่คนกาก
แล้วครับ
ไอ้กากอ้าว
ได้หนึ่งคะแนนนะครับเป็นไง ครับ
What the hell this
โอ้ผมต้องเล็งก่อนครับเล็งก่อนโอ้
อืมกระโดดตี
อะ
ไอ้กาก
ผมกดผิดครับ
เหรอไอ้กาก
นี่ เฮ้ย
คุณนี่มันกากสิ้นดี
เฮ้ย
คุณกากแค่นี้รับไม่ได้เลย คุณจะกากเกียนทุเรียนเงาะย้ำนะครับ
คุณเลยครับอยากเย็นนะครับ
ย ย้ำนะครับกากเกียนทุเรียนเงาะนะครับคุณน่ะ ตีแม่ง เอ้ย
เอ้ย
พวกมุนวอล์กมุนวอล์กเออเอ้ยเอา
นี่ครับได้หลังมาแล้วครับขึ้นมาอย่างรวดเร็วปี
คุณกากอะลูกเกลือผมก็ชนะแล้วไอ้กากนี่
เฮ้ยเป็นไงครับตีคะแนนอย่างรวดเร็ว
เล่นแบบนี้ใช่ปะเล่นแบบนี้ใช่ปะ
เอ้ย
เล่นแบบนี้ใช่ปะ
เอ้ย
แบบนี้ใช่ปะ
เอ้ ย
กากเจียนทุเรียนเงาะกากมุนวอล์กมุนวอล์ก
ผม ว่าเปลี่ยนเกมนี้นะ
ไม่เอาครับ เออผมว่านะ
มันปัญญา
เปลี่ยนเกมดีกว่าแล้ว
เจ็บครับ
อืม ค่าอะไรมันเนี้ย เออ
โอ้